สวัสดีนะคะทุกคนเลย วันนี้ตุ่นมาแล้วค่ะ มานะคะ ให้ทุกคนนะคะ ร่วมนะคะ สวดมนต์ร่วมกันนะคะ จะเป็นพลังบุญมากเลย แล้วก็ ตุ่นก็จะสวดบทชุมนุมเทวดาด้วย ซึ่งดีกับชีวิตมากๆนะคะ สวดมนต์ตอนเช้านะคะ ระลึกถึงคุณพระนะ พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์นะคะ แล้วก็ สวดบทชุมนุมเทวดา แล้วก็พาทำสมาธิ แล้วก็แผ่เมตตาด้วยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตแชร์นะคะ แชร์ไปที่กลุ่ม สวดมนต์ ปึ๊บ แชร์เรื่องราวดีๆกันนะคะ แชร์ไป รัวๆ โอเค ประมาณนี้ เรียบร้อยแล้วเราก็ ไปสวดกันเลย กราบพระก่อนนะคะ
เริ่มต้นด้วยการกราบพระสามครั้ง โดยให้ระลึกถึง
พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์
แล้วเริ่มสวดดังนี้ครับ
อิมินา สักกาเรนะ พุทธังอภิปูชยามิ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมังอภิปูชยามิ อิมินา สักกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ มะยังภันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังภันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมะยังภันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิชฌาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สัพพังอปราทังคมัทเมพันเต อุกาสะทาวรัตเยนะกตังสัพพังอปราทังคมัทเมพันเต อุกาสะขมามิพันเต อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสวะขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปันนยิโกปัจจัตตันเวทิตัพโพวินยูหีติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทางจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐาปุริสปุคาลาเอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณีโยอนุตตรังปุญญัตเขตันโลกัสสติ เดี๋ยวเราไปสวดนะคะบท ชุมนุมเทวดากันนะคะ บทนี้ดีมากเลยนะคะตั้งแต่สวดมานะคะ โอ้โห บทชุมนุมเทวดา เลิศมาก อ้าว บทชุมนุมเทวดา อ่ะ อันนี้จะได้ไหม สเคกามิจะ รูเป คิสิขารตะเตจันตาลิเควิมาเน ทีเปละเท จะคาเม ตะรุวนะคะหะเนเคหะวัตถุมาหิเขเต มาจายันตูเทวา คละทะละวิสะเม ยัคขคันทัพพ นาคา ติทันตาสันติเก ยัง มุวะระวจะนังสาธุโอเมสุนันตุ ปัจจสจนะโล อายัมมะทันตา ธัมมัสสวนะกาโล อายัมพะทันตา ธัมมัสสวนะกาโล อายัมพะทัน ตา เริ่มสวดมนต์สวัสดีค่ะ คุณเล็กสุดสวยเดี๋ยว ต่อไปนะคะเราก็ไปทำสมาธิกันนะคะ คุณเล็กน่าจะนั่งไปแล้วนะคะสมาธิ488เดี๋ยวกัน ดึง เอา ไปไหนเดียว หาเพลงแคนนอนก่อนนะคะ แล้วก็ แคนนอนแคนนอน ต้องเอาแบบว่าที่มันเป็นเวอร์ชั่นช้าๆ เก่ามาก หาก่อนนะคะ หาก่อนนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ เราทำสมาเราสวดมนต์แล้วเนาะ และเราก็มาทำสมาธิกัน ฝึกสมาธิกัน สามารถเข้าไป ดูตุ่นได้ที่ YouTube นะคะวลัยพรชมรุ่งได้ เดี๋ยวเอา YouTube มาแปะไว้ เจอแล้ว ทำเวอร์ชั่นของตัวเองไว้นะคะ สาธุค่ะ คุณชนานันท์ ทำเวอร์ชั่นของตัวเองไว้ใน YouTube นะคะนี่ตามได้นะคะ ทุกคนหลับตา นี่นะคะ มือขวาทับมือซ้ายนะคะ หลับตา หายใจเข้าท้องป่องนับ 1 2 3 4 กั้นหายใจไว้นะคะ นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 จากนั้นค่อยๆผ่อนลมหายใจแล้วก็ท้องฟีบท้องแฟบเลยนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8เวลาทำสมาธิก็สามารถยิ้มได้นะคะ ยิ้มเล็กน้อยนะคะ เริ่มแล้วนะคะ เดี๋ยวเรานะคะ ได้ประมาณ 15 นาทีแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราไป แผ่เมตตากัน แผ่เมตตากัน ให้ตัวเองแล้วก็สรรพสัตว์นะคะ อหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้มีความสุขเถิด อาหังนิทุโคโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้ไม่มีความทุกข์ อาหัง อเวโรโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้ไม่มีเวร อาหัง อภชาปัจโชโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้ไม่มีความพยาบาทเบียดเบียน อาหัง อนิโคโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้ไม่มีความทุกข์กายทุกข์ใจ สุขีอัตานังปริหารามิ ขอให้ข้าพเจ้าจงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเทอญ เพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราโหตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปจาโหตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนีคาโหตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตานัง ปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด
หลังจากที่สวดจบแล้ว
ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะคะ ขอบุญบารมีที่ลูกได้สวดมนต์และนั่งสมาธินี้ให้แก่ เทวดาของนางมาลินีหนูมา แล้วก็ขอรวบรวมบุญบารมีตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติ ให้ข้าพเจ้าได้ช่วยเหลือให้ผู้คนได้เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน และขอให้พวกเขาเหล่านั้นมีรายได้ 8 ล้านบาทเป็นจำนวน 8 ล้านคนขึ้นไป สาธุ โมทนาบุญด้วยค่ะ